คลิปนี้จะง่ายและจบภายใน สามสิบ วินาที ถ้าคุณรู้ว่า Lazada มีเคล็ดลับที่ทำให้คุณช็อปได้ถูกลง ผ่านหน้า LazCoins
จริงดิ
สินค้าชิ้นเดียวกันซื้อจากหน้าปกติใช้เหรียญแลกได้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณเข้าไปซื้อที่หน้า LazCoins หลังเช็คอิน ก็จะสามารถใช้เหรียญแลกเพิ่มขึ้นได้อีก ฮ่า ง่ายใช่ไหมล่ะ อ่ะ คลิปจบเท่านี้เลยละกัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ อ๋อ ถ้าจะซื้อให้คุ้มอ่ะ ต้องใช้ LazCoins แล้ว LazCoins คืออะไรอ่ะ
อืม เมื่อกี้อาจจะไวไป งั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายอย่างละเอียดและเข้าใจได้ง่ายว่า LazCoins คืออะไร LazCoins คือเหรียญดิจิตอลที่ผู้ซื้อได้รับเมื่อเข้าร่วมบนแพลตฟอร์ม Lazada สามารถนำไปใช้แลกรางวัลหรือส่วนลดสินค้าบนแพลตฟอร์มได้ โดย สิบ เหรียญเท่ากับ หนึ่ง บาท เก็บได้จากหน้าเช็คอิน ชมไลฟ์ เล่นเกม ทำภารกิจ หลังซื้อสินค้าและรีวิวสินค้าโดยตัวเหรียญสามารถนำไปใช้เล่นเกม แลกรับของขวัญพิเศษ แลกรับคูปอง และใช้เป็นส่วนลดซื้อซ้ำได้อีก และ LazCoins ยังสามารถใช้ร่วมกับคูปองส่วนลดอื่นได้อีกเพียบ
ว้าว เอ้า แล้วถ้าเป็นคนขายอ่ะ
ร้านค้าก็ต้องเข้าร่วม LazCoins
ว้า
เพิ่มการมองเห็น
ว
เพิ่มยอดคำสั่งซื้อต้อง LazCoins เพียงร้านค้าเข้าร่วมโปรแกรม LazCoins ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ก็จะเพิ่มการมองเห็นของร้านค้า ได้รับการโปรโมทพิเศษจาก Lazada ช่วยเพิ่มยอดคำสั่งซื้อให้ร้านของคุณ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
จริงเหรอ
แน่นอนเพียงเข้าร่วม LazCoins แล้วตั้งค่าส่วนลดสินค้าขั้นต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย LazCoins Subsidy ฟรีจาก Lazada
หุยพอยังพี่ หนูตกใจหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมด เข้าร่วมทันที รับฟรี Seller Coin ใช้แลกยอดเข้าชม หรือรับรีวิวสินค้าที่ดีขึ้นไปอีก และผู้ขายยังได้รับเหรียญ Seller Coin อีกจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่ผู้ซื้อนำมาใช้ ผู้ซื้อได้ของราคาถูกใจ
ว้า
ผู้ขายได้ยอดขายแบบปัง
ว ว้าว ว้าว LazCoins
เซอร์ไพรส์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแบบนี้ เข้าไปซื้อและเข้าร่วมโปรแกรม LazCoins ได้เลย ง่ายๆ เพียง สาม ขั้นตอน เข้าแอป Seller Center ไปที่ส่วนลดพิเศษจาก LazCoins คลิกเข้าร่วมแล้วตั้งค่าส่วนลดได้เลย และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมศึกษาได้ที่ Lazada University